แม่นางกุทุมทอง สันงาม อยู่จังหวัดอุดรค่ะ แม่นั้นปวดหลัง แม่ปวดหลัง อั่น มาแต่ก่อนแล้ว แล้วแม่เลยมากินมะรุมนี่ล่ะ
ค่ะ
ซองหนึ่งถึงสอง สองซอง ซองที่สามนี่แม่รู้สึกว่าดีขึ้น ตัวก็เบาขึ้น การขับถ่ายก็ดีขึ้น แล้วบัดนี้หลังที่ปวดหลังน่ะ ปวดหลังนั่นก็หาย ก็หาย
แม่ปวดหลังมานานขนาดไหนแล้วคะ
นานแล้วค่ะ
ต่อเนื่องมานานเป็นเดือนแล้วเหรอคะ
เป็น เป็นตั้งแต่ออกพรรษาค่ะ
อ๋อ
ปวด ปวด ปวดหลังมา บัดนี้แม่ก็เลยมากินตัวนี้ การปวดหลังนี่ก็เลยหาย หายการขับถ่ายก็ดี
อืม
เหี่ยวแต่กี้แม่เหี่ยวหั้นเป็น เป็นสีแดงแดง บัดแม่มากินนี่ก็เป็นขาว ก็เลยเหี่ยวขาว
ใสขึ้น
ใสขึ้น ดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นจั่งซี้
แล้วการนอนล่ะคะแม่
การนอนก็หลับ แต่ก่อนนี่ก็นอนหลับบ่หลับอยู่หั้นบ่หลับลึกปานนี้ บัดนี้นอนนี่รู้เมีย รู้เมียตีสามตีสี่เลย แม่รู้เมียนั่น
อืม
ลางลางมื้อก็
ค่ะ
ก็บ่อันนี้ การ การ อัน อันนี้ การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจั่งซี้ แม่เฮ็ดงานหนัก แม่เฮ็ด เฮ็ดงานหนัก เฮ็ด อั่น เฮ็ดงานหนัก แบบ
หนักต่อเนื่องทุกวัน
ยกยกหามหามจ้า หนักต่อเนื่องทุกวัน แต่ก่อนก็สิเฮ็ดงานมาแล้วก็สิปวดตนปวดตัว เดี๋ยวนี้แม่บ่ปวดตนปวดตัว แต่ก่อนตื่น ตื่นเช้ามาก็สิเมื่อยล้า เมื่อยล้าจั่งซี้ พอมากินยาตัวนี้ก็สดชื่นขึ้น
ค่ะ
มาวัดจั่งซี้มานั่งสมาธินี่สินั่งบ่ได้ แม่สิปวดขานี่
ค่ะ ปวดเข่า
สิปวดขา ปวดเข่า ก็สินั่งบ่ได้ พอแม่มากินยาตัวนี้ กินอาหารตัวนี้ มะรุมนี่ แม่ก็เลยเซาปวด
ค่ะ อืม
สายตาก็ดีขึ้น
มองเห็นได้ชัดกว่าเมื่อก่อนนะคะ
ที่ จ้า จ้า มองเห็นได้ชัด
ล
เหี่ยแต่ก่อนบ่มีเหี่ยหลายจั่งซี้ก็เหี่ยออกหลาย
ค่ะ แต่อาการพวกอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามร่างกายนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ดี
ดีขึ้นชัดเลยหรือเปล่า
ดีขึ้นชัดเลย
ตอนนี้กลับเวลาไปทำงานแต่ละวันนี้ก็รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
สดชื่นบ่เมื่อย ย่างนี่ก็เบาตัวคือคล้ายคล้ายคนไข้เซาใหม่นี่
อ๋อ
เบาตัว แต่กี้ลุกก็ยาก ลุกก็ยากไปก็ยากจั่งซี้ แม่เป็น
อืม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ